เขายืนอยู่ตรงนั้น เขายังไม่ไปไหน เขายังอยู่กลางใจของเรา ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ฉันยังไม่ไปไหน ขอทำความเข้าใจเรื่องราว
แต่ก็ถ้ามีแล้วก็ดูแล
เรื่องราวของป่า
เมียให้ดีหน่อยก็แล้วกันนะครับ ขอร้องแค่นั้นแหละครับ
เรื่องราวของคน ป่าชุมชน ป่าแท้แท้ ป่าเขียวเขียวยังต้องเขียว
บทเพลงที่ทุกคนได้ฟังไปนั้น เชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหูกันบ้าง เขาคนนี้คือนักร้องนำ และหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงดนตรีเพื่อชีวิตระดับตำนาน วงคาราวาน
เลือดเนื้อวิญญาณ ร่วมขับขานคุณงามความดี
นอกจากนี้เขายังเป็นนักแต่งเพลงชั้นแนวหน้า ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นปรมาจารย์ใหญ่แห่งวงการเพลงเพื่อชีวิต สุรชัย จันทิมาธร หรือที่รู้จักกันดีในนามของน้าหงา คาราวาน บนเวทีเขาคือบุคคลต้นแบบของศิลปินเพื่อชีวิตมากมาย แต่ชีวิตหลังเวทีของเขานั้นจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมในสารคดีชีวประวัติ
เสียงปืนปังวันนั้น
หงาคาราวาน
ดังมาจนวันนี้ นับนิ้ว
ผมเป็นเด็ก บ้านนอกว่างั้นเถอะนะครับเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ พอสักห้าหกขวบนี่ก็ได้ติดตามคุณพ่อซึ่งเป็นเป็นครูย้ายไปเป็นครูครูใหญ่ สมัยนู้นเขาเรียกครูใหญ่ อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์หงานั้นมันแปล แปลว่าเป็นคล้ายๆเป็นเด็กน้อย เป็นชื่อที่ทางครอบครัวตั้งมาเรียกมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ยุคในยุคนั้นผมเกิดปีสองสี่เก้าหนึ่ง ห้าหกขวบย้ายตามพ่อไปต้องใช้เกวียน ก็เป็นถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีในวัยเยาว์ว่าเป็นเป็นความประทับใจตั้งแต่เด็กแล้วว่าเออได้ได้เดินทางด้วยเกวียนประมาณ ประมาณสี่ห้าเล่มเกวียน นะฮะอันนั้นคือชีวิตวัยเยาว์แล้วก็ไปโตไปเรียน อนุบาลที่รัตนบุรี มัธยมด้วยในโรงเรียนที่พ่อสอนนั่นแหละโรงเรียนประจำอำเภอ จนกระทั่งจบมัธยมต้นก็เลย ต้องเข้ากรุงเทพเพื่อจะเรียนต่อ
น้าหงาเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้รวยนัก เป็นครอบครัวธรรมดา แต่สิ่งที่น้าหงามีต่างจากคนอื่นคือ ความชอบในการอ่านและการเขียน หลังจากที่น้าหงาได้เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพ ที่วิทยาลัยช่างศิลป์ และได้รู้จักกับนักคิดนักเขียนมากมาย ซึ่งชีวิตการเป็นนักเขียนของน้าหงาได้เริ่มต้นขึ้นที่นี่
เขียนหนังสือครั้งแรกก็ลงไปในนิตยสาร ลายปัก คือของชัยพฤกษ์ซึ่งเป็นหนังสือที่ที่อยู่ในแวดวง นักเรียนนักศึกษา ในสมัยนั้น ของของบริษัทไทยวัฒนาพาณิชย์ อยู่แถวเยาวราช ก็ลงเรื่องแรกก็ได้ก็เรื่อง ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะยี่สิบห้าบาท นะฮะ เป็นเป็นกลอนพูดถึงปีใหม่ ก็ดีใจตามภาษาตั้งนั้นมาก็มีกำลังใจเขียนหนังสือ เขียนลง ที่ต่างๆนานา เพราะว่าในในรุ่นนั้นคนที่จะเป็นนักเขียนมันก็มีไม่มากนัก
ผมรู้จักน้าหงาตั้งแต่ผม เรียนศิลปะอยู่ประมาณปีสอง อะไรอย่างนี้แหละแล้วก็ แต่น้าหงาก็ เหมือนเรียนช่างศิลป์เหมือนอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เรียนละมั้งเป็นนักเขียนละนะพี่หงาเป็นนักเขียนละผมยังเรียนอยู่ แล้วก็ได้ได้อ่านหนังสือเลยรู้จักชื่อสุรชัยจันทิมาธรจากเรื่องสั้น พี่หงานี่มีเพื่อนเป็นอาจารย์ที่เพื่อนเป็นนักเขียนเนี่ยอยู่ ที่โคราชที่ ที่วิไลที่ผมเรียนศิลปะอยู่ พี่หงาก็จะไปหาสู่กันเป็นนักเขียนเดินทาง ในสุดก็เลยรู้จักเอาสุรชัยรู้จักพวกเราก็เป็นนักดนตรีวงศิลปะอยู่โคราชแล้วแกก็มาลงมาแจมกันเออเป็นดนตรีด้วย แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนี่การเอาเพลง คนกับควายมาแจมแล้วเอาเปิบข้าวมาแจมแล้ว ก็พอกลับมาอีกไม่นานแกก็เขาเรียกโทรเลขอ่ะ เชิญวงเรามาเล่นกรุงเทพ มาเล่นธรรมศาสตร์ เราก็มากันห้าหกคนมาที่ธรรมศาสตร์แต่เวลามีน้อย <coughs> เวลามีแค่ ให้เล่นตอนแรกบอกสี่เพลงแล้วหลังบอกตัดตัดออกเวลาน้อยให้ให้เล่นเพลงเดียวเราก็เล่นเพลงกุลา ก็เป็นที่ยอมรับคนก็ตบมือชอบนะ แล้วก็หลังจากนั้นวงพี่หงาพอเสสัญจรขึ้น เล่นประมาณสี่เพลงหลังจากนั้นก็คุยกันบอกทำวงด้วยกันไหมไง ก็ ตอบโอเค ทำให้ทำวงคาราวาน
น้าหงาได้ใช้นามปากกาแรกว่า ทอเสน เจนจัด และได้มีผลงานการเขียนที่มีชื่อเสียงมากมาย ไม่ว่าจะเป็น มาจากที่ราบสูง ก่อนฟ้าสาง และตะวันสีแดง นอกจากนี้ยังมีบทเพลงที่เป็นตำนานอย่างเพลง คืนรัง เป็นเพลงที่บอกเล่าถึงสภาพจิตใจที่ออกจากป่ามาสู่เมือง ซึ่งเพลงนี้ใช้เวลาแต่งเพียง ห้า นาทีเท่านั้น และมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย
นานมาแล้ว เราจากกัน โอ้ คืนวันนั้นแสนหน่วงหนัก ดังทุ่งแล้งที่ไร้เพิงพัก
เขียนเพลงมาก็ เหมือนเหมือนกับเขียนกลอน เขียนได้ ได้ทุกวี่ทุกวัน ที่เขียนทิ้งไปก็เยอะหนู แบบ ทิ้งเป็น เป็นถังขยะ ในในห้องที่ที่เขียน ที่มันใช้ไม่ได้ ที่บก.ไม่รับผ่านมั่งอะไรมั่งทิ้งเกลื่อนเลย คือตั้งหน้าตั้งตาจะเขียนหนังสืออย่างเดียวช่วงนั้น
ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่ผลงานของน้าหงาคาราวาน ได้ส่งต่อกำลังใจให้กับผู้คนมากมาย ด้วยบทเพลงที่มีท่วงทำนองเรียบง่าย ถ้อยคำที่สละสลวยกินใจ และแฝงไปด้วยสัญลักษณ์เชิงเปรียบเทียบ ทำให้บทเพลงของน้าหงาคาราวานนั้น กลายเป็นบทเพลงที่มีเอกลักษณ์ ปลอบประโลมจิตใจผู้คน และสะท้อนสังคมออกมาได้อย่างมีเสน่ห์
คือท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ที่ที่เราเคารพได้สนิทใจครับ คือด้วยความเมตตาเนาะแล้วก็ท่านเป็นคนที่มีอุเบกขามากคำว่าอุเบกขาคือว่าคือไม่ยินดียินร้ายกับอะไรคือให้อภัยตลอด ใครจะทำผิดจะทำยังไงก็คือให้อภัยจะไม่ค่อยโกรธ ท่านจะไม่ค่อยโกรธใครเนาะทั้งแต่ถ้าสัมผัสมาเนาะคือด้วยความเมตตาของท่านสูงมากกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเรายังได้ความเมตตาจากท่านท่านก็ให้พื้นที่โอกาสกับเราได้ ได้ร่วมเดินทางด้วยได้ได้ สัมผัสได้ใกล้ชิดได้ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
บนเส้นทางชีวิตของน้าหงาคาราวานที่สะสมประสบการณ์มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิต ผลงานต่างๆ ดำรงตนมาด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ที่จะทำให้ศิลปะเพื่อชีวิตยังคงดำรงต่อไปคู่สังคมไทย ความตั้งใจเหล่านี้อาจถูกหล่อเลี้ยงมาด้วยหัวใจอีกดวง ที่มีความหวังจะสานต่อศิลปะเพื่อชีวิตนี้ให้ยังคงดำรงอยู่ตามปณิธานที่พ่อของเขาได้ตั้งไว้พิคเนต จันทิมาธร
ลุกเป็นไฟ แล้วโลกใบนี้
อยู่ด้วยกันตลอด อยู่ที่บ้านก็อยู่ด้วยกัน ทำงานด้วยกัน ด้วยความที่เราก็ตามไปเที่ยวตั้งแต่เด็กๆนะก็ เราก็ชอบดนตรีอยู่แล้วด้วย แล้วก็ทำให้ อยากเล่นมาถึงทุกวันนี้ครับ
ขอเพียงสิบห้านาที
จริงๆ อยากให้ดูแลสุขภาพนะฮะทั่วไปก็แกยังติดที่จะขับรถไกลๆด้วยตัวเองอยู่ ก็หาคนช่วยบ้างก็ได้ เพราะเรื่องอื่นแกก็ ไม่มีอะไรต้องห่วงครับ เพราะเราก็อยู่ข้างๆเขาตลอดนะฮะ
เส้นทางชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย ส่งผลให้น้าหงาคาราวานประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลอันเป็นเกียรติมากมาย ทั้งรางวัลศรีบูรพา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัลศิลปินแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สาขาวรรณศิลป์ รางวัลเมขลา ครั้งที่ ยี่สิบสี่ รางวัลศิลปินเพลงเพื่อชีวิต มณีเมขลาดีเด่นยอดนิยม จึงกล่าวได้อย่างเต็มปากว่า น้าหงาคาราวาน คือศิลปินเพื่อชีวิตที่ถ่ายทอดบทกวีผ่านทางเสียงดนตรีได้อย่างน่าอัศจรรย์
เราจะพูดให้เป็นหลักการก็คือว่าความมุ่งมั่น นะฮะความ ฝันใฝ่ความมุ่งมั่น และเมื่อ การที่จะเป็นนักเขียน ก็เป็นนักอ่านมาก่อน เราต้องอ่านอย่างมากๆตอนเรียนมัธยม มันถึงจะได้มีความ บันดาลใจที่อยากจะเป็นนักเขียน มันมันสัมพันธ์กันและกันแล้วก็อยู่ในแวดวงมีพี่มีน้องในแวดวงวงการนักเขียนมันจะไม่มีสถาบัน การช่วยเหลือ เผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน คนนี้ฝากงานเราที่โน่นที่นี่เราก็จำ เป็นคล้ายๆว่าเออชอบฝีไม้ลายมือกันฝากสมัยก่อนมันเป็นเรื่องครูพักรักจำ มันมันมันสอนกันมาอย่างนั้น
คงเกลียวสัมพันธ์เสมอ แม้ เรา จะไม่พบ กัน
คำว่าเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นในยุคที่ เอ่อเราเราเรียกร้อง สิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย ในสมัยนั้นเขาเรียกว่า ทำงานเพื่อประชาชน เขาเขาเรียกกันอย่างนั้นนะก็เลยมีบทบทบทชี้นำเป็นทฤษฎีการทำงานศิลปะขึ้นมาก่อนหน้านั้น เราค่อนข้างจะเป็นอิสระ เรามอง ศิลปะเป็นเรื่องบริสุทธิ์ ศิลปะทำงานเพื่อศิลปะ คงจะไม่มีเพื่ออย่างอื่นอย่างใด หลังจากศึกษาทฤษฎีเรื่องเพื่อชีวิตก็รู้ว่าการทำงานศิลปะมันมีความเป็นมาเป็นเป็นเป็นเรื่องวัตถุกำหนดจิต เพลงแต่ละเพลงหรือว่าบทกลอนบทข้อเขียนล้วนแต่มีความเป็นมาที่แน่นอน ของของ คนที่ผลิต จุดจุดเขาอยู่จุดไหนเขาก็จะรับใช้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นในในแง่อย่างนี้เมื่อศิลปิน รู้สึกว่าตัวเองจะต้องมีความคิดชี้นำว่าจะต้องรับใช้เพื่อประชาชนเพื่อ สิทธิเสรีภาพอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะอยู่ตรงนั้น ต่อมาก็พอเราทำดนตรีเขาก็เรียกเราว่าดนตรีเพื่อชีวิต สำหรับคาราวานก็ เขาเขาเรียกเราว่าเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตวงแรก ของประเทศไทยแล้วมาในแนวนี้เราเราเกิดเป็นคนแรกเลย เป็นวงแรก ในนามคาราวาน เพลงเพื่อชีวิตก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมาแล้วมันก็มันก็ฝังราก มันเหมือนสวนหย่อมดอกไม้อะ มันเป็นพันธุ์อีกพันหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้น โดย ความ นิยม โดยกระแสของมันอาจจะตกบกพร่องลงไปในช่วงเวลา สี่สิบ ปี มันค่อยๆจางไปอันนี้เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ของธรรมชาติซึ่งซึ่งไม่ต้องไปวิตกกังวลกับมัน แต่ว่ามันอยู่ไหมมันก็อยู่แต่ว่าเขาจะเรียกว่าอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง โดยแนวคิดแนวการรังสรรค์สร้างสรรค์ดนตรีแบบนี้มันยังมีอยู่แม้กระทั่ง รุ่นหลังๆมาทำลูกทุ่ง ทางอีสานเขาเรียกว่าลูกทุ่งเพื่อชีวิต มันมันมี เชื้อสายอยู่เพราะเพราะฉะนั้นบางคนก็มองว่ามัน เสื่อมสลายนั่นก็ถูกในแง่หนึ่งแต่บางคนก็คิดว่ามันยังดำรงอยู่ก็ถูกอีกเหมือนกัน แล้วแล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไง ตราบใดที่มีสังคมตราบใดที่มี เจเนอเรชันใหม่ๆเกิดขึ้นมามันไม่มีสิ้นสุดวงการเพลง
หงาคาราวาน หรือสุรชัยจันทิมาธร เป็นตำนานแห่งเพลงเพื่อชีวิต เป็นอาจารย์ใหญ่ ต้นแบบของแนวเพลงนี้ การเขียนวรรณกรรม การเขียนเพลง การเล่นดนตรี เป็นน้ำเนื้อเดียวกันในชีวิตของสุรชัยจันทิมาธร ในช่วงเวลาที่กระแสความคิดเพื่อชีวิตมีอิทธิพลในสังคมไทยอย่างสูง เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความเป็นศิลปินของสุรชัยจันทิมาธร ทั้งผลงานและจิตวิญญาณ มีพลังกระทบต่อสังคมไทยอย่างแข็งแกร่ง ชื่อของสุรชัยจันทิมาธร จึงเป็นหมุดหมายที่ตรึงแน่นอยู่บนพื้นที่แห่งศิลปวัฒนธรรมไทย ที่กาลเวลาไม่อาจลบเลือน
ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ฉันยังไม่ไปไหน ร้องเพลงมาจากใจ ให้เขา สืบนาคา เสถียร บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลัง โอยามนี้เราวีแดงแสงโรยรา สักคุณนาเจ้าบินตัดฟ้าสู่